สวัสดีครับ มาดู เรียงเบอร์จากเพชรใบเขียวกันนะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ นี่ของงวดที่แล้ว อันนี้เข้าไปที่ 5นะครับ ไปล่างนะ ดวงเศรษฐีงวดที่แล้วเข้า27นะครับ เริ่มจากเพชรหนึ่ง5ไปล่าง2ไปบนนะครับ เลขไข่ ไข่เข้านะครับงวดที่แล้วเข้า2นะครับ ไข่เนี่ยเข้าดีนะครับ เข้าหลายงวดติดต่อกันเลยนะ ทิศใต้8เต็มๆนะครับงวดที่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ พ่อใหญ่ให้โชคก็เข้าทั้งบนได้ล่างนะครับ เรามาดูข้างหลังกันนะ มีใครติดตามอยู่ไหม บอกกันได้นะครับ อันนี้งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วไม่มี85ไม่มี27ก็ไม่มีนะครับ งวดที่แล้วแอดเน้นตัวนี้นะ มันก็ไม่เข้าเนาะ ไปเข้า27แทน มีแต่59เนาะไม่มี58นะครับ081838ไม่มี58โอเค ที่แล้วหลุด หลักร้อยก็หลุดนะครับ ไม่เข้าตรงนี้นะครับ ไม่เข้าล่าง อันนี้ผ่านนะครับ เลขดาบงวดที่แล้วผ่านนะ นี่ก็ผ่าน ตรงนี้ไปล่างนะครับ อันนี้ล็อกเขานะครับเลขล็อก ถ้าเรามีเลขเด่นก็มาจัดการได้นะครับ โอเคมาดูของงวดนี้กันนะครับ ของวันนี้ เด่น เลขโชคลาภมี01นะครับ ดวงเพชรเศรษฐีงวดนี้มี0 3 5 2 7นะครับ แล้วก็ จักรเพชรงวดนี้มี39แล้วก็2478นะครับ6ตัวนะครับ เทพไข่ให้โชคงวดนี้มี15นะครับเลขสั่งรวย ให้ไปรวยหวยลัดงวดนี้มี0และ1นะครับ0ทิศเหนือนะครับ เดินทางทิศใต้1นะครับ พ่อใหญ่ให้โชคงวดที่แล้วเข้านะครับ รับเลยลูก รับคุยกับน้อง คุยกับน้อง
เหรอ ว่า
พ่อใหญ่ให้โชคงวดที่แล้วเข้านะครับ
คุยกับมันเนี่ย
ยาย มาเลยมา มาลูก
มาดูข้างหลังกันนะ
มาเลยมาเลยมาแม่ มาเลย
นี่นะ
มีคนออกไปแต่เช้าน่ะวันนี้มันไม่ได้เดินเลยนี่
03 05 7 08 09นะ
มัน ไปกับพี่มันน่ะ
13 8 19 2
อยู่ที่ไหนอ่ะ
2 9 3 0 3 9
อยู่นี่แม่อยู่นี่
เนี่ย งวดนี้นะครับ
ไปนะไปทางไหนไปทางไหน
วันนี้ท้าพิสูจน์อยู่ข้างบนนะครับ
ไปทางไหนลูก ไปทางไหนเนี่ยมันมองไปมาไปทางไหน
เหรอ ว่า ว่า ว่า
พี่กาย
นี่มา นี่มา เออ อยู่
ดูดีๆก็มีโชคงวดนี้ นี่นะ
โอ้แถมน้ำให้แม่แถมน้ำให้หนูแม่
เลขดับงวดนี้นะครับเลขดับ 951
แถมน้ำให้หนู
951
หนูอ่ะป้า
ไม่มี 63นะครับ
โอ้กี่ร้องคือ นะ นะ ร้องคือ
เออ
นี่
ไม่รู้จักออกไปทางไหน
งวดนี้
มา เรียกมา
เขาเรียกไปรวย9นะครับ
โอ้ โอ้ ว้าวบัตรคือแล้วเนี่ยลูก อืม
นี่นะ
อ่ะยังไม่เข้าห้องนอนเลยเหรอเนี่ย
ถ้ามีเลขเด่นก็มาคัดได้นะครับ
โอ้ โอ้ร้องเพลงร้องเพลง โอ้เดี๋ยวโหโบกโบกจะตาย น้อง โอ้ร้องเหมือนไงโอ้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 พรุ่งนี้แม่พรุ่งนี้เช้ามานะ โอ้ร้องเหมือนตา
โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ
เออไม่ก็ทำ ใจ
โอ้ย
ใจโอ้มามาแม่มาเออมามา มานอนมานอนกับแม่อ่ะ
โอเคแค่นี้นะครับ
โอ้น้องร้องนะ ร้องไหนร้อง
สวัสดีครับ
โอ้